ตรงนี้วิทยานะครับการของต่างประเทศนะครับจากทางตม.3มีการประสานงานกันนะครับ จาก มีกรณีคนไทยนะครับคนไทยนะครับครู ชาวกัมพูชา ชื่อเขาอ่านยากนิดนึง นะครับ อ้างว่าเป็นพลตรี ทหาร กัมพูชานะครับแล้วก็สนิทสนมกับทางผู้ใหญ่ของกัมพูชา สามารถ หา คือราวี นะครับเพื่อจะซื้อเครื่องมือ ทำปุ๋ย แจกพี่น้องชาวกัมพูชา โดยทางผู้ใหญ่ของกัมพูชา จะซื้อเครื่องมือทำปุ๋ยซึ่งคนไทยคนนี้เขาทำอยู่นะครับ วันนี้ก็อ้างว่าเป็นนายทหารพลตรีนะครับไปหลอกสารพัดนะครับหลอกพาให้พากินข้าว หลอกยืมสตังค์ จะซื้อทองไปให้ผู้ใหญ่ทางนู้น สารพัดนะครับได้เงินไปหลายตังค์อยู่ ครับ ทาง กองการต่างประเทศก็ประสานมากับทางตม.เรา หาชื่อก็หาลำบากครับเพราะชื่อเขาก็ไปโกหกไปหมดเลยไปหาชื่อเนี้ย ก็ไปโกหกไว้ตรวจในระบบก็ไปเจอ สุดท้ายไปตรวจสอบว่าเขาพักที่ไหนอย่างไรนะครับก็ไปได้ พาสปอร์ตได้อะไรก็ไปเช็คนะครับก็เข้าออกทางชายแดน ฝั่งทางคลอง ลึก ครับแต่ถึงขนาดว่าขากลับเนี่ยหลังจากหลอกเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยยังให้คนที่ถูกหลอกเนี่ยคนไทยถูกหลอกไปส่งถึงหน้าด่าน ส่งหน้าด่านก่อนเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวจะเอาของมาให้แล้วก็หายไปเลย อันนี้อยากจะเรียนน้องชุมชนว่าตรงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขาหลอกคนไทยคนนี้ คนแรกหรือเปล่า ถ้าพฤติการแบบนี้มันน่าจะหลอกกันแล้วหลายรายก็อยากให้น้องสื่อมวลชนช่วยเผยแพร่หน้าตาเขา ให้คนที่อาจจะถูกหลอกนะครับ ถ้า เห็นทางทีวี ว่าคนนี้เคยไปหลอกไปแล้วก็ไปแจ้งความโรงพักนะครับเพื่อให้โรงพักดำเนินคดีและอายัดกับทางเรานะครับเราก็จะดำเนินการต่อให้นะครับก็เป็นภัยอันหนึ่งซึ่ง เกิดขึ้นจากคนต่างชาติที่มาก่อกรรมทำเข็ญกับคนไทยครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผู้ใหญ่
ผมว่า
เชิญ
มากนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นอีกมหาศาลจำนวนมากหลังจาก ประชาคมอาเซียนมันจะโตขึ้น ก็จะเป็นคดีเคสแรกนะครับ ซึ่งเราได้มีการประสานงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อมูลตรงถึงตำรวจเลย หมายความว่าหลังจากที่กองการประเทศได้รับการประสานงานจากตำรวจสากลของกัมพูชาแล้วนะครับ ว่าบุคคลนี้มีพฤติการอย่างนี้ เราก็จะมีการลงระบบข้อมูลในฐานคอมพิวเตอร์ของเรา ซึ่งข้อมูลนี้ก็จะประสาน ทางกัมพูชา from time กับทางสตมเนี่ยนะครับ เมื่อผู้ต้องหานี้เดินทางเข้ามาก็ ทำให้เราสามารถรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าจะเดินทางมาเมื่อไหร่ ก็สามารถจะจับกุมได้อย่างง่ายดาย ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่า ประชาคมอาเซียนที่จะรวมตัวกันอีก2 ปีข้างหน้านะครับ อาจจะดีใจในเรื่องของการธุรกิจเศรษฐกิจ แต่ต้องหยุดหายใจสักนิดนึงครับ เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ
คุณพอจะเป็นนายพลตรีเขมรได้ไหมเนี่ย
ผมหน้าไม่ชัดครับขอผ้าออกได้ไหมครับ
หน้าไม่ชัดครับผม
พูดไทยได้ หลอกคนไทยได้พูดไทยได้นะ
เป็นหวัดนะครับ ขอเช็ดน้ำมูกนะ
เงยหน้าด้วยเงยหน้า
ขอน้ำมูก